สำหรับเพื่อนๆที่ลืมรหัส Steam นะครับ เข้า Steam ไม่ได้ เราจำรหัส Password ไม่ได้ให้ทำตามนี้ได้เลย อย่างแรกนะครับ ให้เพื่อนๆเปิดเจ้าตัวโปรแกรม Steam ขึ้นมานะครับ จากนั้นในส่วนของหน้านี้นะ ให้เราสังเกตตัวหนังสือทางด้านล่างตรงนี้นะครับ I can't sign in หรือว่าเข้าสู่ระบบไม่ได้นะครับ ให้เราจิ้มเข้ามาได้เลย ในส่วนของตรงนี้ให้เรากดไปที่เมนูแรกเลยครับผม forgot account name or password หรือว่าลืมรหัสนะครับ จากนั้นให้เราใส่อีเมลนะครับที่ผูกกับบัญชี Steam หรือเบอร์โทรศัพท์ที่ผูกกับบัญชี Steam ลงไปในช่องนี้นะครับ แล้วก็ให้กดติ๊กถูกในส่วนของ I'm not a robot ตรงนี้ด้วยนะ ถ้าเกิดของใครมีขึ้นให้แก้ captcha นะครับ แบบนี้ก็แก้ captcha ให้ถูกต้องให้เรียบร้อยครับผม เมื่อเสร็จเรียบร้อยให้เพื่อนๆกดที่ปุ่ม Search หรือปุ่มค้นหาได้เลย เขาจะเข้ามาที่หน้านี้นะครับสำหรับคนที่ผูกกับเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้วยนะ ถ้าเกิดเบอร์ของเพื่อนๆใช้งานได้อยู่นะครับ ก็ให้กดที่เมนูแรกอันนี้ได้เลยแต่ในวิธีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกู้ผ่านทางอีเมลให้ดูนะ เพราะว่าตอนสมัครเนี่ยทุกคนน่าจะต้องใส่อีเมลอยู่แล้วนะครับ ผมจะกดเป็นอันที่ 2 ไปก่อนนะครับ จากนั้นในส่วนของช่องนี้นะ ให้เพื่อนๆเลือกอันแรกครับผมที่เป็นชื่ออีเมลของเราครับผม จากนั้นให้เราไปเปิดอีเมลที่ผูกกับบัญชี Steam ของเราขึ้นมาได้เลย และเพื่อนๆจะเจอกับเจ้าอีเมลตัวนี้นะครับ Steam Support Steam Account Recovery ให้เรากดเข้ามาได้เลยครับผม จากนั้นกดไปที่ปุ่มสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ สำหรับคนที่ไม่มีอีเมลส่งมานะครับ ให้ลองไปดูในส่วนของอีเมลขยะหรือว่า spam mail นะ ถ้ายังไม่มีอีกให้เรากลับมาที่หน้าของโปรแกรม Steam นะครับ มันจะมีปุ่มคำว่า Resend ตรงนี้นะครับ ตรงที่ลูกศรชี้หรือว่าส่งรหัสยืนยันอีกครั้งนะ ให้เพื่อนๆกดเข้ามาได้เลย และลองกลับไปดูที่อีเมลอีกรอบนะครับ เมื่อเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะ ให้เพื่อนๆกดไปที่เมนูแรกครับผม Reset my password ตรงที่ลูกศรชี้นะครับ แล้วก็ให้เราตั้งรหัสผ่านใหม่ที่เราต้องการจะใช้ลงไปได้เลย ซึ่งรหัสผ่านเนี่ยผมแนะนำอย่างน้อย 8 ตัวอักษรนะครับ เป็นอักษรตัวใหญ่ตัวเล็กผสมกันพร้อมกับตัวเลขนะ ใครนึกไม่ออกให้ดูตัวอย่างตรงนี้นะครับ ผมจะขึ้นตัวอย่างรหัสที่ดีไว้ตรงนี้ ลองเอาไปดัดแปลงใช้กันดูได้เลย ส่วนช่องต่อมาทางด้านล่างนะครับ ก็ให้เราเอารหัสเมื่อกี้นะครับ มากรอกที่ช่องนี้อีกรอบนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็กดที่ปุ่ม Change Password หรือเปลี่ยนรหัสผ่านตรงนี้ได้เลย เมื่อเขากลับมาในหน้านี้แล้วเขียนว่ารหัสผ่านของคุณได้ถูกอัปเดตแล้วนะครับ แบบนี้ให้เราปิดหน้านี้ออกไปได้เลยครับผม ให้เพื่อนๆเปิดโปรแกรม Steam ขึ้นมาอีกรอบนะ และลองล็อกอินตัว ID Steam ของเรานะ พร้อมกับรหัสผ่านใหม่ที่เราตั้งเมื่อกี้นะครับ เราก็จะสามารถเข้าไปใช้งานตัวโปรแกรม Steam เล่นเกมกับเพื่อนได้ตามปกติแล้วนั่นเอง โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ ติดปัญหาสงสัยยังไงพูดคุยกับผมได้ที่ใต้คลิป ก่อนปิดคลิปก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ